ค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเฮ็ด
ดังๆ
อัน แนวอัน ออยไฟเนาะนี่ล่ะคือแนวออยไฟขี้เลื่อยเนาะขี้เลื่อยที่อัน เฮาอันเลื่อยไม้ไว้เฮาก็เก็บไว้ เฮาก็มาเอาน้ำมันเครื่อง เครื่องเก่าก็ได้เครื่องใหม่ก็ได้แล้วแต่เฮามีเนาะเฮาบ่มีเฮาก็ไปขอน้ำร้านซ่อมเด้อ <laughs> บ่แม่นร้านค้าเด้อ <laughs> ขอได้ร้านค้านี่เขาให้ซื้อแพงเด้ แต่เฮาเอาน้ำมัน ร้านซ่อมก็ซื้ออยู่หั้นบ่ได้แพงเนาะซื้อ10 บาท20 บาทเนาะ
ฮะ ฟังอยู่
<laughs> นี่แหละเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้แหละ
ฮะ มันบ่ทันได้ปืน
เฮาก็ผสมจั่งซี้แหละ อันนี้เป็นน้ำมันเครื่อง
พริก
ใหม่อยู่อันนี้ น้ำมันเครื่องอยากใหม่อยู่ แต่ว่าผู้บ่มีน้ำมันเครื่องก็ใส่น้ำมันพืชเก่าก็ได้ แต่ว่าหมดอยากเจาะ
มาได้บุญอ่ะ
มดอยากกัดมดอยากอันจื้อเนาะเฮาก็ต้องใส่อันพวกเป็นน้ำมัน เครื่องเก่าก็ได้เครื่องใหม่ก็ได้แล้วแต่เฮาอันมีเนาะ แล้วแต่เฮาหาได้นะ
ไข่แตกขับรถกลับไปมา
นี่ล่ะใส่แล้วเฮาก็คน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 เข้ากัน เฮ็ดแนวออยไฟเดี๋ยวสิไปดังให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวคลุกเข้ากันดีก่อน คลุกให้มันเข้ากันดีดีเนี่ยยายแก้วก็สิเอามัดใส่ถุงไว้บ่ให้มันถืกอายฝนเนาะ ขี้เลื่อยนี่มันอยากเปียกอยู่นี่พี่น้องมันอยากมีอายฝนอยู่ เพราะว่าเลื่อยเมื่อวานฝนห้ำเนาะ ฝนอยากห้ำเฮาก็ทำการ นั่น นี่ล่ะ ส่ำนี้ก็ได้ละมั้ง ได้ละมั้งกัน
เปียกๆจังหน่อย จังสิไหม โอ้ยเอาละ เราจะเติมเครื่องตัดหญ้า
มันส่งที่รถใหญ่บ่แม่น
บ่แล้วเนาะ แล้วมันสองที่เครื่องตัดหญ้า เครื่องสูบน้ำเฮือ นี่เกี่ยวเฮ็ดหยังเนี่ยแนวอ้อยไฟ
แนวอ้อยไฟ
เอาขี้เลื่อย
ไปเฮาไปดังอัน
ไปลองบ่ดูบ่เนี่ย
ไปดังอันใส่เตาให้เบิ่ง
เข้าท่าบ่
เนี่ย พี่น้องลุกแล้ว <laughs> ยายแก้วดังไฟ แบบอยู่นำป่านำดงเนาะเฮาบ่มีอันนี้นี่เฮาก็ใส่น้ำมันเครื่อง มันเครื่องเก่าก็ได้เครื่องใหม่ก็ได้แล้วแต่สะดวก ผสมกับขี้เลื่อยบ่ขี้เลื่อยก็ขี้ก้นดอกขอนดอกน้ำปลาน่ะพี่น้อง ขอนที่มันผุน่ะ เฮาเอามาผสมน้ำมัน แล้วเฮาก็มาติดไฟ บ่มีขี้เลื่อยก็ขี้ไม้ดอกไม้ผุเฮานี่แหละสมัยโบราณเฮาพ่อแม่เฮาพาไปป่าไปดงขอนมันผุมันดอกเพิ่นก็ จิ้มเอามาผสมน้ำมันกัดเนาะสมัยตะกี้แม่พาเฮ็ด ผสมน้ำมันกัดแล้วมันก็เป็นเชื้อเพลิงนี่แหละมาดังไฟ นี่แหละวิธีอยู่ไร่อยู่นาอยู่ป่าอยู่ดงไป นำป่าโอ้ขอนผุตัวนี้ ได้เบิ่งคลิปยายแก้วแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็ แกะเอาไม้ดอกๆถ้ามันเปียกเราก็ไปตากแดดมันแห้ง แล้วก็มาใส่น้ำมันเครื่องเก่าก็ได้เครื่องใหม่ก็ได้ มาใส่แล้วก็มาเอาไฟจุดนี่แหละมันก็สิลุกจั่งซี้แหละพี่น้อง ก็สิลุกบึ้ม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  ก็เฮ็ดอยากเฮ็ดกินได้เนี่ย บ่ต้องไปหา ยาก เฮ็ดขี้กระบองเพราะ แม่เพิ่นพาเฮ็ดขี้กระบองขายแต่กี้ก็ เอาไม้ดอกไม้ผุน่ะ มาผสมกับอันน้ำมันยาง น้ำมันต้นยางเพิ่นไปเจาะต้นยางเจาะเขาเป็นอันผงแล้วน้ำมันยางมันสิย่อยลงเพิ่นสิดังไฟใส่ <coughs> ดังไฟใส่โกนมันก็สิย่อยลงเป็นน้ำมันแล้วก็ไปตักเอา <coughs> ตักเอาแล้วก็ไปหาขอนผุมา ผสมแล้วก็ เอา ต้นกระบองเขาเอิ้นต้นหยังเนาะต้นหูกวางบ่มาห่อ กระตอกมัด ยาวส่ำนี่ล่ะพี่น้องยาวส่ำศอกนี่ล่ะ เพิ่นขายอันละสลึงบ่สมัยแต่กี้ อันละสลึง คนไปดังไฟเนาะดังไฟออยไฟแล้วก็ไปไต้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนึ่งข้าวนึ่งน้ำสมัยแต่กี้ไต้กระบองเพิ่นว่า สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องยายแก้ว Family เด้อค่ะ อย่าลืมดูคลิปให้จบอย่าลืมดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
จบบ่นี่ เอา เอา
มันจะมัน